ชื่อทรายค่ะ บริษัท PURE FOODS ค่ะ บอกเลยว่าประทับใจมากค่ะ บีบแบบพอบีบอะไรไปคือทำได้ทุกจุด ไม่ว่าจะแบบจุดบนจุดล่างจุดกลางยันสินค้าแบบคิดพูดได้เลยว่าละเอียดเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากค่ะสำหรับการจ้างครั้งนี้ คือเหมือนเห็นตัวโปรไฟล์อยู่แล้วเนาะที่ทาง KeepTime ได้ทำไว้ก็เล็งเห็นว่าอาจจะเหมาะกับตัวของแบรนด์เรา ใครที่สนใจนะคะก็เลือกเลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ผลงานดีการันตีเลยนะคะ
เสร็จไปอีกหนึ่งงานนะครับ จบไปอีกหนึ่งงาน